รอบนี้เนี่ยมัน ตอนนี้พร้อมไหมไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้แต่ก็
หัวหน้าพรรคประชาชนก็บอกพร้อม
เชื่อครับก็คุณเท้งพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
อ่ะ ประเด็นต่อมาเพราะฉะนั้นคุณเสนอจริงก็พูดภาพรวมไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวสิงหานี่ผมก็ต้องกลับอเมริกาแล้ว ผมต่อกับที่ ฮาร์วาร์ดอีก1 ปีตอนนี้กลับมาประเทศไทยมาต่อวีซ่า ผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันจะมีการเลือกตั้งหรือยุบสภาตอนนั้น
เอาต่อไปทำอะไรไปทำอะไรเล่าให้ฟัง
Fellow นี่เหมือนกับเป็นนักการศึกษาก็ไม่ได้เป็นนักวิชาการเป็นนักการศึกษาก็เหมือนกับว่าเป็นทรัพยากรให้ครูให้ professor เขามาเชิญเรา ไปช่วยสอนแล้วก็มี Office Hours ให้กับนักเรียนที่อยากลงเลือกตั้งในอาเซียนคนอินโดนีเซียคนฟิลิปปินส์คนญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ก็มาปรึกษาว่าถ้าจบปุ๊บเขาจะไปลงเลือกตั้งที่ประเทศเขาเป็นผู้ว่าเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็เป็นให้คำแนะนำเขาไปก็เหมือนกับว่าเป็นอาจารย์โดยที่ไม่ได้เป็นอาจารย์เป็นนักการศึกษา
เขาเรียกอะไรนะ fellow
เป็น fellow ซะมากกว่าเป็น senior fellow
ก็คือไม่ได้เป็นอาจารย์แต่อาจารย์เอามาเป็นทีม
ใช่ใช่เป็นทรัพยากรให้อาจารย์คนไหนอยากจะดึงมานักเรียนคนไหนอยากจะเข้ามาปรึกษาก็ดึงได้
ถูกไหม คุณได้ระบายกับบรรดานักเรียนกับอาจารย์ใช่ไหมว่าคุณกลายเป็นเกือบจะเป็นนายก
คือคนที่มาเนี่ย
ระบายยังไม่จบเลยใช่ไหม
เขาต้องยอมรับก่อนว่าแต่ละนักเรียนแต่ละคนเนี่ยเขาโดนหนักกว่าเรามากนะเวเนซุเอลาบังกลาเทศอะไรพวกนี้
อืม อืม
แต่ว่าเขาก็พอที่ยื้อหรืออเมริกาเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี
อืม
อะไรที่มันเกิดขึ้นได้ว่าแบบมันมีกระบวนการที่สามารถที่จะลบล้างผลการเลือกตั้งได้
อืม
ทางประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาใช้เป็น case study เขาก็เลยสนใจกันมากเป็นพิเศษ
อืม
แล้วก็ปีนี้กลับไปว่าจะข้ามไปฝั่ง MIT เขาจะมีเรื่อง AI เยอะ
อืม
ก็จะเอา AI ปีหน้าก็จะเป็นเรื่อง AI กับการเมือง AI and politics AI กับ democracy ที่ผมอยากจะโฟกัสลักษณะที่ว่า อยู่ในสภามันไม่มีอะไรอีกเยอะ
อืม
และไม่ได้เจอคนรุ่นใหม่แบบที่เจอที่เมืองนอกไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆก็จะโฟกัสเรื่อง AI politics ในปีหน้าผมก็จะยุ่งมากพอสมควรไม่ได้กลับมา บ่อยๆเหมือนอย่างปีที่แล้วยกเว้นกลับมาหาลูก
เอ้า ถ้าเกิดสิงหาคุณต้องคุณต่อสัญญาอีกปีหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
กับฮาร์วาร์ดใช่ไหม
ใช่ครับ
อีกปีหนึ่ง
ครับ
เกิดฉับพลันต้องเลือกตั้งคุณไม่มาช่วยพรรคพวกเหรอ
ก็ถึงเวลาต้องดูอีกทีว่าเขาจะให้ช่วยหรือเปล่ามันต้องมาเป็น
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยหาเสียงแบบถูกกฎหมายอะไรต่างๆนานาก็ต้องแล้วแต่ทางคุณเท้งทางคณะกรรมการบริหารของพรรคประชาชนแต่ถ้าเกิดมีความจำเป็นก็คงจะต้องแบ่งเวลาแล้วก็มาแต่ผมก็คิดว่าตอนนี้ทางพรรคประชาชนอะไรก็สามารถที่จะหาเสียงมาได้ด้วยตัวเองเพราะว่าก็ผ่านมาหลายครั้งแล้ว
อืมอืม อืม อืม
ก็มีประสบการณ์ทั้งที่ดีแล้วก็ไม่ดีก็เชื่อว่าตอนนี้เขากำลังพยายามบริหารจัดการแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันว่าตกลงเรื่องไปถึงไหนยังไงเพราะว่าผมก็ไม่อยากที่จะไปก้าวก่ายแล้วก็ไม่อยากจะยุ่งอยากจะ low profile ให้คุณเท้งได้ฉายแสงได้อย่างเต็มที่
ที่ผ่านมาก็มาเป็นระยะมาช่วยหาเสียงท้องถิ่น
นิดๆหน่อยๆใช่
แต่ไม่ได้เข้าไปขลุกเรื่องกิจ อะไร ปรึกษาลึก
ไม่ควรทำให้เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวให้มีกระบวนการไปถึงการใช้นิติสงครามกับพรรคที่3ของเราได้ผมก็คิดว่าคุณเท้งทำได้แล้วก็ตั้งใจที่จะเงียบเลยแหละผมตั้งใจที่จะแบบเงียบเพราะว่าต้องการที่จะให้เขาสามารถที่จะฉายแสงได้อย่างเต็มที่
อืม อ๋อ พยายามจะลดลง
ก็ทั้งตัวเองยุ่งที่ต่างประเทศด้วย บินเยอะด้วยอะไรต่างๆนานาแล้วก็
อืม
คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จำเป็นที่ต้องออกมาเพราะว่าคุณเท้งได้พูดไปหมดแล้วอะไรเงี้ยหรือทางพรรคเพื่อนๆสสคนอื่นได้พูดไปหมดแล้วก็พอแล้วเราก็เป็นนักการศึกษาเป็น
อืม อืม
scholar ไปแล้วไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้อยู่ฝ่ายค้านไม่ได้อยู่ฝ่ายรัฐบาลแต่ว่า
อืมอืม
เป็นเพื่อนๆกันที่ทำงานการเมืองมาด้วยกันมาแล้วก็ยังเชื่อมั่นในพวกเขาอยู่แล้วก็ยังตอบโจทย์แทนผมเขาพูดแทนพวกพูดแทนในสิ่งที่ผมอยากจะพูดไปแล้ว
อืม
ยกเว้นว่าถ้าเป็นบางเรื่องที่มีอะไรใหม่ๆที่มันน่าสนใจที่จะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นได้ก็อาจจะสื่อสารกลับมาที่ประเทศไทยบ้างว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว
อืม อืม
กลับมาจากสิงคโปร์ไปดูว่าเฮ้ยไอ้ที่ต้นน้ำอ่ะเขามีอินเตอร์โพลเกี่ยวกับ cyber scam คอยดูแล ทั้งหมด อ่ะ
อธิบายเลยตะกี้ที่ค้างเอาไว้เนี่ย
คือเขาเล่าให้ฟั
เพิ่งไปจากสิงคโปร์มา
งว่าเวลาไอ้แก้ scam เนี่ยมันต้องแก้ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำไม่ใช่ว่ามาแก้ด้วยการมาบอกประชาชนว่าระวังนะอย่าลืมอย่าโอนไปให้ในกรณีแบบนี้ให้โทรไปเช็คก่อนนะคือมันเกิดความผิดพลาดได้
อืม อืม
แต่ว่าเขามีชื่อ Scam Shield เป็นแอปชื่อ Scam Shield ที่มาจากทางรัฐบาลแล้วก็ GovTech ของสิงคโปร์ที่คอยใช้ AI ดัก AI
อืม
ถ้ามีเบอร์นี้เคยโทรไปหลายเกิดขึ้นบัญชีไว้ทุกแบงก์ในสิงคโปร์ทุกคนร่วมกันหมดเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมติกำลังจะโอนแล้วเราเฮ้ยไม่ใช่เว้ยมันมีอะไรผิดพลาดนะกดปุ่มเดียวมันตัดทุกอย่างในการโทรศัพท์คือสมมติว่าโอนกำลังโอนอยู่มันสามารถตัดตรงกลางได้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
แล้วก็กลางน้ำเขามี
คือเขาใช้ AI เข้ามาช่วย
ใช่ใช่
ที่มันจะแม่นยำ
ใช่เพราะเขามีหน
วิเคราะห์อะไรมากขึ้น่
วยงาน GovTech ของสิงคโปร์
อืม
ซึ่งอันนี้ก็คือคนสิงคโปร์เล่าให้ฟังนะผมก็ไม่ได้ไปเจอกับหน่วยงาน
อืม
พวกนี้ว่าจริงไม่จริงแค่ไหนไอ้กลางน้ำเขามี SCOM ก็คือใช้กสทช.เขา DBS ก็เป็นธนาคารเขาแล้วก็พวกให้สัญญาณโทรศัพท์พวก Singtel ของเขาแล้วก็ตัวรัฐบาลแล้วก็ตัวเอกชนตั้งเป็นทีม
เครือข่ายมือถือ
Task Force โดยเฉพาะในการแก้ไขปัญหา scam เลย
อืม
ทุกคนทำงานกันเป็นทีมทั้งรัฐบาลแล้วก็เอกชนชื่อ SCOM มั้ง
อืม
แล้วต้นน้ำเนี่ยเขามีหน่วยงานชื่อ Cyber Fusion Center ซึ่งเป็นของ Interpol อ่ะ
อืม
ของ Interpol ที่อยู่ตรงกลาง
อืม
ที่คอยดูว่าไอ้ scam เนี่ยมันมาจากทางต้นน้ำของมันอ่ะที่ต้นสาเหตุของมันอ่ะอยู่ที่ไหนยังไง
อืม ต้นทางที่หลอกอ่ะ
แก้ไขเป็นยังไง ต้นทางที่หลอกอยู่ยังไงเพราะฉะนั้นตั้งแต่กำลังจะโดนหลอกที่มือถือของอันนี้ที่เป็นภัยคุกคามแบบใหม่เนี่ย
อืม อืม
ค่ะ
จนกระทั่งการทำงานกลางน้ำก่อนที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างการที่ไปแก้ทั่วต้นทางมันเป็นยังไงพอมัน1 2 3มันจบเนี่ยมันก็สามารถแก้ได้ทั้ง flow
อืม
ก็ไม่รู้ว่าได้ผลดีหรือเปล่านะแต่ว่าก็แค่อยากจะรู้ว่าประเทศอื่นในอาเซียนที่มีโอกาสโดนเยอะๆอย่างมาเลเซียอย่างสิงคโปร์ตอนนี้
ของเราก็มีไง อืม
แล้วก็อยู่ในระยะที่เป็นใกล้กับเพื่อนบ้านที่อยู่ในอาเซียนด้วยกันที่เป็นต้นทางเยอะๆในการ
อืม
report ที่ผ่านมาเนี่ยเขาแก้ไขยังไงก็ใช้เวลานี้ในการศึกษาเดี๋ยวเรารอฟัง
ข้อที่หนึ่งผมฟังจากคุณนะที่ฟังมาที่คุณเพิ่งไปมาสิงคโปร์มา
คุณ
เขามีปลายทางไม่ใช่แค่คำเตือนแต่มีแอป ที่ให้ประชาชนติดตั้ง
ดาวน์โหลดเลยใช่
และให้ติดตั้งเลย
แล้วดัก
ถึงเวลาดักปุ๊บมันมีข้อมูลซึ่งแอปนี้
ด้วยแอปเลย ดักด้วยระบบ
จะสมบูรณ์ถึงขนาดว่าบัญชีนี้เคยมีปัญหาเบอร์นี้เคยมีปัญหาตัดการติดต่อเลย
อะไรอย่างนั้นใช่
หยุดการโอนเลย
ประมาณนั้น
เขาเล่าให้คุณฟังว่าเขาทำได้ขนาดนั้น
ใช่ใช่นี่คือเพื่อนคนสิงคโปร์ที่อยู่ในรัฐบาลเรียนเคนเนดีด้วยกันเล่าให้ฟัง คือเป็นกินกาแฟคุยกันผมก็ไม่ได้ไปศึกษาอะไรชัดเจน
สองคือรัฐร่วมกับหน่วยกลาง
ครับ
ถ้าคิดแบบประเทศไทยก็คือ
มีกสทช
ต้องดีรวมกสทชแบงก์ชาติ
มี
ธนาคาร
DBS ก็ธนาคารเขา
เครือข่ายมือถือ
Singtel ก็ของเขาอยู่กลุ่มเดียวกันเป็น
เออ
Task Force ที่มาเป็นศูนย์บัญชาการขึ้นมาโดยเฉพาะที่ไม่ใช่แค่เป็นแค่ปปงอย่างเดียวสมมติผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ประเทศไทยโครงสร้างเป็นยังไงเคยฟังโรมอภิปรายอยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่าคือมันรวมทั้งเอกชนแล้วก็รวมคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียจากการสแกม
เออเออ อืม อืม
รวมอยู่ในก้อนเดียวกันชื่อ SCOM หรืออะไรสักอย่างนึง
และสุดท้ายก็คือมีหน่วยที่จะจัดการที่ต้นทาง
ใช่
ถูกไหม
ชื่อ CFC Cyber Fusion Center ก็คือเป็นหน่วยงานหนึ่งของ Interpol ที่มาตั้งอยู่ที่สิงคโปร์ ก็เลยจะครบวงจรซึ่ง
อ๋อ เอ๊ะบ้านเรามีหรือยังไอ้ที่หาต้นทาง
ก็น่าจะทำ <laughs> ก็ผมก็คิดว่ารัฐเดี๋ยวผมรอฟังคุณแพทองธารแถลงเนี่ยถ้าเกิดคิดเป็นระบบเป็นวงจรแบบนี้ได้เนี่ยก็เดี๋ยวจะลองดู
เอานี่ แล้วถ้าเกิดไม่ออกมาอย่างนี้แปลว่าคิดไม่เป็นระบบใช่ไหม
ว่า อ๋อไม่ผมไม่หรอกเรื่องสำคัญไม่ได้ต้องการที่จะมาเป็นผลผลิตทางการเมืองหรือเป็นความสะดวกเหมือนจะมาเล่นการเมืองกันแต่ว่าก็มันเป็นปัญหาที่หนักจริงๆแล้วก็คนไทย โดนเยอะก็เดี๋ยวจะลองดูว่ามันแก้ได้จริงหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
มันมีคุยกันในสภาผมยังจำได้ว่าคุณโรมอภิปรายมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นแล้วก็ยังมีมาอยู่เรื่องๆเหมือนกับก่อนที่จะเข้านี่พี่ยุทธก็เพิ่งพูดไปว่ามี
อืม AI ปลอมเสียง
AI บอกมาว่ามีใครมีอุบัติเหตุต้องรีบโอนเลยอะไร
เสียงญาติเรา ค่ะ
ใช่
ก็ยังไม่จบไม่สิ้นกันอ่ะ
อืม
มันก็น่าจะรีบแก้ให้ได้
อ่า